ผมพูดถึงการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปก่อนนะครับเป็นการศึกษาวิจัยในระดับโลกก็ตามนะครับปัจจัยที่จะดึงดูดบุคลากรให้อยู่กับองค์กรโดยอย่างมีความสุขนั้นนะครับอย่างน้อยๆเลยนะสองสามเรื่องนะฮะสองสามอันดับเลยนะที่จะต้องอยู่จะปรากฏชัดเจนนะคือเรื่องของค่าตอบแทนต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งซึ่งอยู่ในระดับต้นๆเลยนะครับเรื่องค่าตอบแทนนะฮะยังถูกแบ่งออกเป็นสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับค่าตอบแทนส่วนที่เป็นตัวเงินนะครับเป็นแบบตัวเงินเลยนะครับหรือเทียบเท่าตัวเงินนะครับตามภาพที่ได้เห็นนะฮะจะเห็นว่าเช่นเงินเดือนนะครับค่าจ้างโบนัสนะฮะหรือเป็นค่า incentive นะฮะเป็น ส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นขององค์กรนั้นๆนะฮะมีมีมีสิทธิ์ในการถือหุ้นด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่สองนะฮะก็คือ ค่าตอบแทนที่เป็นส่วนที่ไม่ใช่เงินนะครับเช่นสวัสดิการวันลานะฮะ ค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยนะครับค่าช่วยเหลือต่างๆค่ารถค่าเดินทางค่าสมาชิกในองค์กรอย่างเป็นต้นนะครับอันนี้คือค่าตอบแทนที่ที่มีสองแบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับส่วนที่หนึ่งค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินนะครับผมขยายความอีกนิดนึงนะกันนะครับว่า ส่วนที่สำคัญที่สุดของค่าตอบแทนในในประเภทแรกนี้นะครับเรื่องของเงินเดือนเนี่ยโดยปกติแล้วองค์กรจะมีโครงสร้างเงินเดือนอยู่แล้วตามภาพที่ท่านเห็นนะครับซึ่งโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยจะมีเป็นกระบอกเงินเดือนนะครับโครงสร้างเงินเดือนที่หนึ่งนะฮะจะมีโครงสร้างเงินเดือนที่มีระดับที่ต่ำสุดและก็สูงสุดนะครับในแต่ละระดับงานนะครับซึ่งจะไล่กันไปตามระดับงานนะครับ ส่วนที่สองก็คือองค์กรจะต้องมั่นใจว่าองค์กรนั้นสำรวจตลาดนะฮะว่าได้มีการจัดทำโครงสร้างเงินเดือนนั้นได้แข่งขันกับองค์กรข้างนอกได้หรือเปล่านะครับอันที่สามคือบุคลากรในแต่ละตำแหน่งงานจะต้องถูก บริหารอยู่ภายใต้โครงสร้างนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการเลยหลักการ ในการพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนนะครับ องค์กรต้องบริหารผู้มีความสามารถตามแผนพัฒนานะ ในระดับที่แข่งขันกับตลาดได้อันนี้สำคัญมากครับนะฮะและเปรียบเทียบกับพนักงานในกลุ่มเดียวกันนะครับผู้ที่มีความสามารถสูงก็ควรจะได้รับเงินเดือนที่สูงด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับการพิจารณาว่าระดับเงินเดือนแข่งขันในตลาดได้นะครับจะต้องสูงกว่าค่ากลางของโครงสร้างเงินเดือนที่ท่านเห็นในภาพนะฮะเขาเรียกว่า mid point นะฮะนี่ค่ากลางเนี่ยถ้าเกิดสูงกว่าเนี่ยก็ถือว่า ควรจำเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนการเปรียบเทียบกับบุคลากรในกลุ่มเดียวกันภายในนะฮะก็จะพิจารณาว่าไม่ควรต่ำกว่าบุคลากรที่ไม่รับการถูกเลือกมาเข้าระบบการจัดทำแผนพัฒนานี้นะฮะกรณีที่ระดับเงินเดือนต่ำกว่าพนักงานในกลุ่มเดียวกันก็มีหลายสาเหตุครับนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างอายุงานนะฮะหรือนะความคลาดเคลื่อนของระบบการประเมินผลงานนะครับจะต้องวางแผนการบริหารเงินเดือนดังกล่าวเนี่ยนะฮะให้ให้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับซึ่งสิ่งต่างๆต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันนะครับ